สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว PCX นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2009 ครับ เอ้ย 2019 รถมือเดียวเลยนะครับ มือเดียวป้ายแดง สภาพสวยครับ วิ่ง น้อยครับ เดิมๆเลยครับ เดิมเดิมยันยาง หน้าหลังเดิม ข้างเดิม ชุดสีสวยครับ ก็มีรอยแตะนิดหน่อยครับ คือ ไปจอดใกล้กับฟุตบาทครับ ดูด้านหลังก่อนครับ ยางเดิมติดรถเลยนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน ยางปี เดี๋ยวดูปียาง สวยๆครับ ทะเบียนโคราชนะครับ ภาษีเพิ่งขาดครับ ยังไม่ได้ต่อ ภาษี65นะครับ ดูปียางนะครับ ปียางอยู่ตรงไหนเนาะ ขอดูปียางตรงไหนเนี่ย แต่ยางเดิมติดรถเลยครับ ท่อเดิม เดิมๆเลย อยู่ในเครื่อง สีเดิมนะครับ ชุดสีไม่มีแตก เดี๋ยวดูปียางก่อนครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาดูตรงไหนนะครับ จำไม่ได้ เนี่ยยางเดิมตั้งแต่ติดรถเลยครับ ดูเครื่อง สวยๆเลยครับ ดูด้านหน้าครับ ยางเดิม หน้าหลังครับ โช้คเดิมเบรกเดิม กุญแจมีนะครับกุญแจ พอดีผมห้อยไว้ ใช้งานครับ กดหนึ่งครั้ง สวิตช์ออน เดี๋ยวเปิดสวิตช์ให้ดูใหม่นะครับ ไฟสูงต่ำ แต่ ไฟเลี้ยว เดี๋ยวสตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่อง มันต้องกำเบรกฝั่งขวานะครับ ติดแล้วนะครับ เสียงเครื่องเงียบๆครับ ช่างไม่ดังนะครับ ดูไฟเลี้ยวครับดูไฟเลี้ยว ไฟหน้าครับ เครื่องเดินนิ่มๆเลยครับ ไม่มีดัง มีไฟผ่าหมากด้วยนะครับ ไฟผ่าหมาก เดี๋ยวกดไฟสูง อันนี้ไฟต่ำนะฮะ ไฟต่ำ ดูไฟสูงครับ ไฟสูงครับ เครื่องดีมากครับ ไม่ 5,595 กิโลนะครับ ดับเครื่อง เปิดเบาะ มาดูใต้เบาะนะครับ ใต้เบาะครับ ภาษี สิงหานะครับ สิงหา65นะครับ สมุดคู่มือยังอยู่นะครับ สมุด สองเล่มเลย สมุด Honda แล้วก็ สมุดคู่มือการใช้งาน PCX ครับ สวยครับ อันนี้ก็ เครื่องมือ อันนี้ก็ ใต้เบาะ ดูใต้เบาะครับ เช็คศูนย์ครั้งต่อไปครับ เช็คศูนย์ครั้งต่อไปครับ 6,000 โลนะครับ ยังไม่ถึง เพราะว่ารถจอดครับ รถไม่ค่อยได้ใช้ สวยนะครับ เดิมๆบ้านๆครับ สภาพสดมาก ใครหารถใช้งานนะครับ ลืมใส่หมวกกันน็อกไว้ คันนี้ผมก็ ขับบ้างจอดบ้างครับ เพราะว่าอยู่บ้านมีรถหลายคัน แบ่งปันกันไปใช้ครับ ใครหาใช้งานอยู่ไม่ผิดหวัง สวยจริงๆครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องอีกทีหนึ่ง ติดแล้วนะครับ เครื่องเงียบมากเงียบนิ่มๆ เดิมๆเลยครับ ข้างไม่ดังไม่หอน เครื่องเงียบ สตาร์ทง่าย ภาษีสิงหา65เล่มเอกสารชุดโอนครบ พอดีรถไม่ได้ล้างนะครับ พอดีผมขับมาทำงาน ล้างจอดไว้บ้านแล้วฝุ่นมันขึ้น สนใจโทรสอบถามได้นะครับ 0862466681 หน้าจอขึ้นครบนะครับ ต่ำ ไฟประมาณ แล้วมีโหมดตัวนี้นะครับ ออโต้ นี่ผมปิดไว้คือเวลาเรา ขับไปแล้ว จอดนานๆมันจะดับเครื่องมันจะดับเอง พอเรา จะสตาร์ทก็คือแค่บิดคันเร่งครับปุ๊บทีเดียวก็ติดเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเปิดโหมดออโต้ไฟจะขึ้นนะครับ ไฟขึ้นครับ ปิด เปิด ครับผม เครื่อง รีโมทใช้งานปกติครับ อันนี้ อันนี้จอดที่มืดนะครับ แล้ว เรียกรถนะครับ นี่กดตัวนี้ นี่เรียกรถที่มืด ครับ ตัวนี้ล็อกนะครับ กดแช่ให้ไฟขึ้นสีแดงฟึบนะเห็นไหมครับ ปลดล็อกก็คือให้ไฟขึ้นสีเขียวฟึบ เอาใหม่นะครับ กดตัวนี้แช่นะครับ มันจะ ไฟขึ้นสีแดงก็คือล็อกนะครับ ครับผม นี่ก็คือกดแช่อีกทีนึง ไฟขึ้นสีเขียวปลดล็อก อีกทีนึง ล็อก ถ้าเกิดรถล็อกปุ๊บ เรามาจะขยับล้อนี่มันร้องเลยนะครับ เอาไม่ร้อง <laughs> ยังไฟยังไม่ดับ เนี่ยทำอะไรไม่ได้ครับ คือรถล็อก ถ้าเราปลดล็อก ปึ๊บ มันจะได้ นะ ได้ครับ โอเคครับ รายละเอียดการใช้งานก็ เดี๋ยวสนใจก็ค่อยถาม อีกทีก็ได้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ